สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกม HON ก็อย่างเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น ฮีโร่ที่เรียกได้ว่าเป็น ฮีโร่ที่น่ากลัวสำหรับใครหลายๆคนเลยนั่นก็คือเฟดนั่นเองนะซึ่งสามารถหายตัวไป gank ไปนู่นไปนี่ได้นะคือหายจากแบบนี้ รีบปักวอร์ดฟ้าแล้วเดินเข้า ป้อมให้ไวเลยอะ เฟดนี่เป็นฮีโร่ที่น่ากลัวมากผมขอปิดไมค์แป๊บนึงนะโอเคอะจะได้อธิบายได้เต็มนะแล้วค่อยไปเปิดไมค์เขาอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นฮีโร่ที่เท่มากเลยนะ วันนี้มากับอวตาร Vanish ฮะหรือว่าผงซักฟอกนั่นเอง Vanish ใครๆหลายๆคนคงเคยได้ยิน หรือว่าจะเป็น skill หนึ่งของสเกลนั่นเองครับ Vanish Wind Walk นั่นเอง นี่ก็เป็นอวตารในเซตนินจาถือว่าสวยงามมากๆเลยฮะ ไอ้มีสีม่วงด้วยนะ โอเคฮะสำหรับ skill นี้ผมจะเป็น skill 1กับ skill 2นะ แต่ว่าผมคิดว่าผมจะเป็น skill 1นำแหละ แต่เวล1แล้วเป็น skill 2จะ work กว่านะ เพราะมันทำ stun ได้ผมก็ up ไปเลยฮะ เหมือนทีมเราจะมีคุยอะไรกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ช่างมันเถอะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็พอละไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเราค่อยอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็เปิดไมค์เลยฮะ เหมือนทีมเราจะมีการอัด skill ปากใส่กันอยู่วะ <laughs> ผมก็ไม่ขอยุ่งอะไรด้วยแล้วกันนะ นี่ผมจะเอาเป็นของนี้นะ ไม่ออกโล่เพราะว่าเราไม่ได้ยืนเลนนานอะไรอยู่แล้วอ่ะโหคารามิตี้อะ ตัวกดเลนขั้นเทพนะตัวนี้ แรงมากแล้ว lag มากด้วย ไม่ใช่แรงธรรมดา <laughs> ไม่รู้ทำไมถึง lag อะ นี่ครับ มันมังกรพร้อมใจพร้อมนะ โอ้โห โหแล้วคารามิตี้ถ้าเล่นดีผมโดนแน่เลยอะ แต่โชคดีนะที่เขาแบบ ไม่ได้กดดันอะไรผมมากนะ ก็ทำให้ผมเล่นค่อนข้างสบาย โอ้โห เจ็บมะเนี่ย ก็สบายฮะ ถ้าเจอคารามิตี้ที่โหดกว่านี้ก็ หนักครับ หนักมาก นี่ก็ใจเย็นๆ ค่อยๆลัดคลิปไปก่อนนะ โอ้โห รู้สึกว่าจะมีการรีอะผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ผมรอดูไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยกดแล้วกันนะ ชึบนี่ ผมเอาเป็น skill หนึ่งนะมะ จะแบบเดินมานาได้เยอะๆฮะ อึ๊บ อ้าว ปลาขวัญไม่ทันอ่ะ
แกล้งอะไร
กดละ รู้สึกว่าเขาไม่รีนะ ยังไงก็ไม่รี ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะแต่ไม่เป็นไรนะ
เอาลีอ่ะมาแล้วกดมาเลย
โอ้โห เหมือนทีมเราจะรีนะ ไม่รู้จะรีหรือเปล่านะ ผมกดไปแล้วอะ ถ้าไม่รีก็ไม่เป็นไรอะ
ตัวกลางนี้นะ เป๊ะ
เหมือนทีมเราจะเรียกบวกกลางแล้วฮะ มีรูนอะไรมาหรือเปล่า ต้องตีหนึ่งทีนะโหแต่คลิปเวทมาตีนี่ เป็นการเสียเปล่าได้นะ ผมว่ามันแกงยากเพราะยังเลือดเต็มอยู่เลยอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้คลามิตี้หรือว่าฮีโร่ใหม่ครับ โอ้ยมาแล้วฮะโอ้โหมี skill มาด้วยโอ้โหแรงโคตร โดน combo เดียวเจ็บหนักกันเลยทีเดียว เขาค่อนข้างได้เปรียบเราตรงนี้เขาเป็นฮีโร่สายตีไกลอะต้องแบบ รักษาระยะไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปวู่วามอะถ้าวู่วามจะจบไปนะ ต้องใจเย็นๆนะ เหมือนเขาจะแบบไม่เดินแหลมให้ผม skill ใส่เลยนะ ผมว่าจะ skill ตอดไปสักหน่อยหนึ่งนะ นี่ฮะแล้วก็ไปเก็บ rune นะ รู้สึกก็มันแหลกๆเอ้ยเหมือนจะมีสัญลักษณ์อะไรด้วยฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่อวตารหรือเปล่านะอวตารของตัวนี้ นี่ใจเย็นๆนะรับเป็น skill หนึ่งนำเลย skill 3ผมจะไม่รีบ up นะเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ฮะ ชึบนี่ปุ๊บตีมัน ถ้าเราประชิดตัวได้มันจะทำอะไรเราไม่ได้อะคารามิตี้นะ กว่าจะหุบมังกรได้นี่มันก็กินเวลานานพอสมควรนะ เฮ้ยผมลืมเปิดไมค์ทารอต <laughs> ต้องขออภัยด้วยฮะ โอ้โหเจ็บมาเนี่ยโดนขโมย status ด้วยฮะ ลบไปเยอะมากๆนะ skill ของมันนี่โหด เอ้ยตีไม่ทันนะ เวล6แล้วอีกฝ่ายจะผวาแน่นอนนะ มีท้าหนึ่งเดี๋ยวกันนะอีกทีมหนึ่งนี่ <laughs> โอ้เลเวล6แล้วอะ ถ้าผม6แล้วผมต้องรีบผมฆ่าได้นะผมว่ามาลาเราใช้ทั้งหมด370อะ ซึ่งผมจะรีบ ulti ไปเลยนะ ซึ่งเขาจะรู้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมจะฆ่าแล้วล่ะ นี่ฮะใจเย็นๆใจเย็นๆตีแล้ว skill หนึ่งไปเลยปุ๊บโอเคฮะ ประมาทไปหน่อยฮะ นี่เราฆ่าได้ตั้งแต่เวล6เลยนะ แล้วเราก็จะวิ่งไปเก็บ rune บนหรือ rune ล่างแต่ผมคิดว่าไปเก็บ rune บนน่าจะ work กว่าเพราะว่ามันใกล้นั่นเองนะ หรือว่าผมคิดไปเองนะแต่ว่าผมติดนิสัยชอบไปเก็บ rune บนน่ะ rune ล่างมันมีคนอยู่อะ ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมเป็น rune regen นะ
กลางหายวะเฮ้ย
กลางมันตายไปกลางมันตายไป มันไม่น่าจะไป gank lane ไหนได้ฮะ แล้วผมจะมา gank lane บนได้แล้วผมว่า
รูนบอลอีกละไอ้สัส
ได้ป่ะรีบดันไป
แล้วค่ะ
บอกเพื่อนนะให้รีบดันไปเราจะได้วิ่งเข้าไปหลังป้อมนั่นเอง เลเวนอร์ได้ไหม อ้าว นี่ฮะ stun ได้2ตัวเลยหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่าจะฆ่าเลเวนอร์แล้วนะปุ๊บโอเคฮะ ตายไปเรียบร้อย1ตัว ถอยดีกว่าคารามิตี้มาผมไม่รู้ว่ามาจริงหรือเปล่านะ
ไงสัตว์
เจนเย็นนะเรายืนคุมโซนไว้ก่อนนะ
เออคุ้นๆอยู่เหมือนเคยเล่นด้วยเลย
ยืนคุมโซนไว้ก่อนแล้วไปซื้อรองเท้าวะ
ไอ้ใครวะ
ไอ้
โอเค ผมจะออกเป็นรองเท้ากดนะ ปึ๊บ
มึงเคยสูงสุดพอยเท่าไหร่วะ
นี่ฮะซื้อ warp เลย ว่าจะ warp ลงไป gank เลนล่างนะผมว่าคุ้มอยู่
เป็ดมึงเคยสูงสุดพอยเท่าไหร่วะ
2,000 2,000
เออกูก็ว่ากูคุ้นๆชื่อ
นี่ฮะผมกดขวดก่อนทีนึงนะจะได้ mana พอ
เออเดี๋ยวก็ตายหรอก ลาก่อน
โอเคฮะเรากดที่ตัวไปเลยนะจะได้โดนชัวร์ๆ
ไม่ตาย
โอเคแล้วผมจะออกเป็น PK ฮะเกมนี้
อีดอก
จะได้เข้าถึงตัวง่ายๆนะเวลา stun นี่ถ้าสมมติว่าเรา stun ลงพื้นมันจะ stun ได้ไกลอะแต่ว่ามันจะไม่ชัวร์นั่นเองอะแต่ถ้าเรากดที่ตัวนี้มันจะยังไงก็ stun โดนนะผมคิดว่า stun โอกาสโดนมันแน่นอนกว่า คือถ้าอยู่ไกลเกินไปนี่เราลุ้น กดไปไกลๆเห็นไหมฮะมันจะมีแบบมันจะไกลขึ้นนะมันจะไม่ได้อยู่แค่วงกลมที่เราใช้ได้อะ เราต้องกะมันให้ดีๆนั่นเองนี่โดน burn mana เจ็บมันนั่นน่ะ
แม่
เจ็บนั่นน่ะ
มีไม่กี่คน
อีกทีเดียวตายเลยฮะสำหรับเลเวนอร์ตัวนี้นะ ทีเดียวอ่ะไม่แค่กี่ทีหรอก ถ้าวิ่งมาโดนผม combo ก็ตายอ่ะ แล้วผมวิ่งไปเก็บ rune ดีกว่าอย่าไปเพิ่งไปเสี่ยงเลยนะ ค่อยๆแบบใจเย็นๆได้ haste นะถือว่าเป็น rune ที่
เดี๋ยวในเฟซเลยนะ
เทพมากเลยนะ มาดิมาดิ ไม่รู้จะโดน stun สวนหรือเปล่าวะนั่นไงสวยละ
กูว่าตาย
เนี่ยปุ๊บรีบฆ่ามันเลยอีกทีเดียวโอเค รีบออกให้ไวฮะ ว่าจะเก็บ rune นะหน่อยฮะแต่ได้ rune ไม่ได้ rune นะ
นายฮาวลงไปอ่ะ
ถอยดีกว่าฮะถอยดีกว่าฮะเรามี haste นะเราไม่ต้องกลัวอะไรมากมายเท่าไหร่หรอก นี่ stun คู่ไปเลย โอเคแล้วใจเย็นๆนะ rune haste นี่มันทำประโยชน์ได้เยอะมากนะ
มึงดีมากับพวกไอ้ปีชาเปล่าวะ
โกงมากเลยฮะ ยังไงต่อดีวะข้างบนเป็นเดฟไฟเลอร์อะ ตอนนี้เราต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราจะวับ
หญิงไม่ยอมตอบ
ลงไปเลนไหนดีอะ
เออแม่งยิงรู้จักเปล่า
คิดก่อนนะ เลนไหนดีวะผมว่านะเลนล่างน่าจะฆ่าง่ายครับเป็น ไนท์ฮาวแม็กมันแล้วก็คารามิตี้อะ
นายรู้จักปีชา
เลนกลางนี่มันฆ่าก็ฆ่าง่ายแหละแต่ว่าเลนล่างมันน่าจะง่ายกว่าแหละผมคิดว่านะ
เดี๋ยววันนี้เกียรติออกแล้ว
แล้ววอร์ดอะไรพวกนี้ไม่น่าจะมีเลยฮะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะเราซื้อ warp รอเลยฮะ
ดูตรงไหนอ่ะ
ค่อยๆใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวประมาณบ่ายสอง
ถ้าจะ warp ต้อง warp ลงป้อมสองขนาดนะ warp ลงวันนี้เขาถอยแน่นอนนะ โอเค ผมจันตีเข้าเลยฮะ น่าจะถอยแล้วผมคิดว่านะ อ้าวไหนฮาว ไหนฮาวะไหนฮาวะ ปึ๊บเอ้ยแหลกฮะแหลกฮะแหลก มันแหลกฮะ เห็นได้ชัดเลย
แกงน้ำแกงน้ำแกงน้ำ
เห็นได้ชัดเลยว่ามันแหลกมากอะตะกี้ ผมเลย stun ว่าวไม่งั้นตันไม่ว่าวหรอก
เป็ด
ก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าผมขี้โม้อะไรประมาณนี้แต่ว่า มันเป็นแค่ Immortal Challenge นะเป็นแค่ซีรีส์นั้นเท่านั้นนะที่ผมจะโม้อะไรอย่างเงี้ย ซีรีส์อื่นผมจะไม่โม้แน่นอนนะโอ้โหโดนนะเพื่อนเราน่าจะรอดยากนะจังหวะนี้ ผมจะวิ่งตามโอ้โหเจ็บนะเนี่ยต้องให้คนแทง ให้คนอื่นแทงนะแรงมาก โอ้โหแล้วผมแทงต่อที่ผมตายได้นะรีบออกดีกว่า เดี๋ยวจะตายได้โดยไม่รู้เรื่องนะ เฮส เฮ้ย invis นะรีบกดเลยดีกว่า เราจะโดนใครวิ่งมาตอนนี้เราก็ขาดอีก100นึงนะจะได้เป็น PK ฮะ สำหรับซีรีส์นี้ผมก็จะแบบเล่นแบบบอกวิธีแนวทางการเล่นอะไรประมาณนี้นะแบบไม่โม้เหมือน Immortal Challenge นะก็ ขอให้ทำความเข้าใจด้วยนะฮะ คือผมไม่ได้เป็นคนขี้โม้อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราทำซีรีส์มาแบบแนวประมาณนี้ก็อยากให้มันเป็นแนวประมาณนั้นน่ะ ก็ไม่ต้องแปลกใจไปถ้าแบบไม่ชอบใจก็หันมาดูซีรีส์นี้ก็ได้หรือไม่ก็ไปดูการสุ่มบิงโกของผมก็ได้อะ ก็อย่าเพิ่งแบบอคติอะไรกันเลยนะ นี่ผมก็จะไปแก๊งเลนโบนะผมว่าน่าจะฆ่าไม่ยากนะ ฆ่าง่ายเลยแหละสำหรับคลาเคนตัวนี้ฮะ แล้วผมว่าผมจะได้ผีเอ้ยผมจะได้เลเวนนอร์ด้วยแหละนี่ใจเย็นๆนะอ้าวเสร็จดีฮะ ตีทีนึงแล้วก็ skill แล้วก็ skill หนึ่งไปเลยฮะอ้าว skill ไม่ทันเฉย นี่แล้วก็ warp กลับเลยฮะให้ไวเลยเดี๋ยวมันจะ อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวได้ห้าวมาตุ๋ย นี่ได้เป็น PK แล้ว แล้วก็ warp ไปเลนไหนดีวะ คิดก่อนนะ จะ warp ไปเลนไหนดีวะอันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะเพราะว่า ถ้า warp ผิดนี่มันถึงกับชีวิตเลยนะ <laughs> แต่ว่าเป็น cooldown อยู่ดีอะผมว่าไปเลนกลางกันอะเผื่อจะมีประเด็นนะ อันนี้แล้วก็เวล11แล้วผมว่าผมขายนี่ทิ้งไปเลยดีกว่าเราซื้อมาเป็นนี่ฮะ เป็น Stream Boots เลยนะจะได้ เพิ่ม mana เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรได้ฮะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับรองเท้านี้นะ ตอนนี้เราก็เข้าได้ รวดเร็วมากฮะจาก PK นะ ทำจังหวะได้ง่ายๆแหละ เนี่ยบิงเข้าไป stun ได้เลยนะ แต่ก็ต้องเล็งดีๆครับว่าจะให้โดนกี่ตัว มีบิงอะมีบิงอะนะ ไม่รู้จะมีใครซ้อนหรือเปล่าอะ นี่ฮะอย่างเงี้ย ปึ๊บเราใจเย็นๆนะ เฟดมันต้องใช้เงินเยอะฮะ แล้วเราจะเดินเกมได้สะดวกถ้าเรามีของเยอะนะ สำหรับฮีโร่เฟดตัวนี้ฮะนี่ได้ rune regen นะฮะสมมติ รู้สึกว่าเกมนี้ rune นี่จะเป็นใจกับเรามากเลยฮะเอาได้ฮะ เราใจเย็นๆก่อนดีกว่า
จะคอมโบนะ
นี่เลเวนนอร์ปุ๊บเราออกมาก่อนนะใจเย็นๆนะ ดูก่อนนะ
เก้นงาเก้น
เราดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะ ปุ๊บกด regen ไว้ก่อนนะเผื่อนะไม่พอแล้วว่าไม่น่ากดจริงๆนะน่าจะรอสักเดี๋ยวก่อน นี่ฮะก็จะ wind walk ไปดูนะ มันมองเห็นได้ไกลมากผมก็ไม่รู้ว่าเขามีวอร์ดปักไว้หรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่มีจะดีมากๆเลยฮะ นี่ฮะฆ่าไนท์ฮาวได้อีกตัวหนึ่งปุ๊บเราวิ่งมา stun ตัวนี้ สวยงามฮะโอเค เหมือนจะมีบวกต่อหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่น่ามีบวกต่อละ แต่ถ้าบวกก็ได้นะผมจะบิงไว้เปิดจังหวะให้ได้ฮะ PK ทำให้เราเล่นง่ายเลยสำหรับ item ชิ้นต่อไปผมว่าจะเป็น Codex ครับเพราะว่า จังหวะนี้เราสามารถทำ damage ได้เลยนะคือถ้าอีกฝ่ายอยู่คนเดียวนี่เราจะเก็บได้เร็วมากครับ skill เราทำ damage ได้รุนแรงมากๆเลย รวมๆก็เกือบ1,000แล้วอะแค่ skill 3แล้วก็ skill 2แล้วก็ skill 1อะ3 skill ก็เกือบพันแล้วให้บวก Codex ไปก็ฆ่าได้ง่ายเลยนะเลือดต่ำกว่า 1,000 นี่คือตายแน่นอนนะ เนี่ยแล้วก็ไปดูว่า ผมว่าเลนบนน่าจะมีประเด็นที่สุดนะเพราะว่า creep มันดันอยู่วะ อีกฝ่ายน่าจะวิ่งมาฟาร์มนะแล้วผมอาจจะ kill ได้นะ แต่ว่าทางที่ผมว่าผมไปซื้อดัตกันดีกว่านะขวานนี้เราไม่ใช้เราก็วางทิ้งไว้เลยฮะ
บอกไม่เอาก็ไม่บอก
ออกเป็นของที่มันแรงมีประโยชน์ดีกว่านี่อย่างพวก ดัตฮะจะได้ฆ่าไนท์ฮาวได้อ้าว กาเซียนไม่น่าเก็บรูเลยฮะน่าเสียดาย นี่เราเป่าไปเป็นรองเท้าสเต็งอะนะเผื่อโดนกลางทางแล้วจะได้ถอยได้นะ ไม่ใช่ตาย <laughs> ไม่ใช่ตายเลยนะนี่ฮะแล้วเราก็ wind walk ไปเลย วิ่งหาในป่าแล้วเผื่อเจอใครรู้สึกว่า ทีมเรากับทีมเขาจะด่ากันนะซึ่งไม่รู้ว่าด่ากันทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> เล่นเกมอะประชันฝีปากกัน ไม่เจอใครนะ ผมไม่เจอใครจริงๆนะผมวิ่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> การเล่นเฟสก็มาเนี่ยฮะวิ่งหาแล้วพยายามอย่าจมเลนนะ อย่าจมเลนจะดีที่สุดนะพยายามวิ่งแก๊งไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยเย็นๆนะผมเข้าก่อนไม่ได้นะบอกจริงๆเลย เราเข้าก่อนนี้ตายได้ง่ายนะเลือดเราแค่1,000เองฮะ เลือดเราถือว่าน้อยมากนะควรจะให้คนอื่นเข้าไปก่อนดีกว่า เรายืนข้างหลังฮะแต่จริงๆถ้าผมยืนวอล์กนี่ผมจะเข้าไปเปิดสตาร์ทให้ก่อนนะ ปึ๊บเจนเย็นนะเจนเย็น ปึ๊บปึ๊บยังไงดี ตอนนี้เราก็ยืนคุมจังหวะไว้ก่อนนะเพื่อนเข้าบวกหรือว่าโดนเปิดก่อนเราจะได้เข้าไว้ทันนะนี่ฮะ
เฮียแม่งไม่โดน
เฮ้ยผมว่าถอยดีกว่าเพราะมันไม่ตายแน่นอนนะ มันไม่ตายแน่นอนนะ ปึ๊บ ตอนนี้เราตัดแบ็กมาเราจากการปะทะไปได้แล้วตัวหนึ่งฮะ ผมเหมือน ตรงกลางจะบวกกันแล้วแต่ว่าผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ เราไม่เข้าดีกว่าเมื่อกี้ผมว่าจะบิงเข้าไปเอาแม็กมัดมากกว่าแต่ว่า มันเกินไกลเกินไปอ่ะ โอ้โห skill ไม่โดนนะ <laughs> fail มากเลยอ่ะ ไม่อยากเสี่ยงเข้าไปอะโหแล้วตอนนี้สกอร์มันนำห่างกันมากนะ เพราะอีกฝ่ายที่ carry เยอะอะมีเลเวนอร์คารามิตี้ไนฮาวะ เรียกได้ว่า carry เกือบทั้งทีมเลยมากกว่า ทีมผมนี่มีแค่ทาร์ลอดนะที่ดูเหมือนจะเป็น carry นะ แค่ตัวเดียวเอง
ผู้หญิงด้วย
ขอขยะ rune อะไรไม่รู้นะแต่ผมบอกขอไว้ก่อนนะ เขาบอก rune บนมาผมก็บอกขอเลยอะ <laughs> คือเรามีขวดนะเราถ้าเราได้ rune ดีๆเราจะสามารถเดินเกมได้ง่ายนะฮีโร่เฟสตัวนี้ฮะเป็น invis ฮะคือเรา <laughs> wind walk ได้2รอบนะถือว่าดีมากดีมากๆเลย แต่รู้สึกว่าผมจะฆ่าได้แต่คารามิตี้กับไนท์ฮาวอะซึ่งไนท์ฮาวนี่หายากอยู่แล้วอะ เลเวนอร์นี่เราจะฆ่าไม่ได้นะผมว่าต้องมีเพื่อนมาด้วยอะ เลือดมันตั้ง1,000อะ รอก่อนดีกว่าแต่คารามิตี้เราฆ่าได้ง่ายๆเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวผมรอเพื่อนกำลังล็อกมายังไม่ได้ล็อกหรอกรอชัวร์ๆ เนี่ยผมจะเดินบล็อกไว้นะ เขาจะรู้หรือเปล่าผมไม่รู้วะแต่ว่า ผมตันแล้วล่ะ นี่ปุ๊บใจเย็นๆนะอ้าวยังจะโดนอีกฮะน่าจะตายแหละไม่น่ารอดหรอก
ไม่เอา
ตีอีกทีนึงฮะปุ๊บ2ทีปุ๊บนี่ ตายละ อีก300 บาทเราก็ได้เป็น
ตัวไหนหกตัว
โคเด็กแล้วแต่ว่าตอนนี้ฝ่ายนี้ประกาศ concede แล้วผมก็ไม่รู้นะว่า เพราะอะไรนะ ก็อาจจะได้เห็นแนวการเล่นของเฟดไปไม่มากก็น้อยฮะคือเราไม่จำเป็นต้องออกไปไหนเลยนะเรายืนในป่า เราวิ่งหาแก๊งอย่างเดียวนะ เนี่ยฮะ ulti มาแล้วก็กด ulti เลยนะเนี่ยเราวิ่งหาไปเรื่อยๆฮะถึงแม้ว่าทีมเราจะเสียเปรียบก็ตามแต่ว่า เราก็ยังต้องวิ่งฮะเพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบให้ทีมเรานั่นเอง โหแล้วตอนนี้อีกฝ่ายก็โหวต concede ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ จบไปแบบง่ายๆเลยนะ ก็ลองไปฝึกเล่นกันได้นะสำหรับฮีโร่เฟดตัวนี้ก็ผมแนะนำให้เล่นนะเป็นฮีโร่ที่โหดมากๆเลยทีเดียวเพราะว่ามัน wind walk ได้ตลอดอ่ะเราวิ่งผ่านป่าแล้วมองเห็นได้เยอะมากนะก็ ลองไปฝึกเล่นกันดูครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับบายจ้าฟิงนี่เท่มากเลย บ๊ายบายครับบายจ้าบายจ้า วิว